สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการสอนการจำแนกด้วย Maximum Likelihood ค่ะ ให้ไปที่ Raster นะคะ แล้วก็มาตรง Classification ค่ะ เลือก Supervised แล้วก็มาตรง Maximum Likelihood ค่ะ กด Add ตรงนี้นะคะ แล้วก็นำไฟล์ Reproject มาเข้ามาค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงแถบ Maximum Likelihood นะคะ ตรงนี้ให้คลิกเลือกชั้นข้อมูลทั้ง เจ็ด ชั้นค่ะ แล้วก็ band ทั้ง สิบสอง band ค่ะ ตรง Right นะคะ ตรงนี้ให้เปลี่ยนชื่อได้ค่ะ แล้วก็กด Run ได้เลยค่ะ เมื่อเรารันได้แล้วนะคะ ก็ให้มาตรงไฟล์ค่ะ แล้วก็มาคลิกเลือกตรง band นะคะ แล้วก็ Label Class ค่ะ ค่ะ ก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ทำการเปลี่ยนสีให้เหมือนกับตอนที่เราทำ Random Forest ค่ะ เพื่อนำมาเปรียบเทียบกัน จากนั้นนะคะให้เราเปิดภาพสีจริงค่ะ ของ Reproject Mask นะคะ ภาพตรงกลางอันนี้นะคะก็จะเป็นของ Random Forest ค่ะ ส่วนฝั่งขวานะคะก็จะเป็น Maximum Likelihood ค่ะ เราจะมาลองดูกันตรงนี้นะคะ ในภาพจริงจะเป็นพื้นที่ทำการเกษตรค่ะ จะเป็นนาซะส่วนใหญ่ ใน Random Forest นะคะก็จะมีนาข้าวนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่เมืองเข้ามาปะปนด้วยค่ะ มีน้ำนะคะ แล้วก็จะมีอ้อยเข้ามาปะปนเหมือนกันค่ะ ส่วนใน Maximum นะคะก็จะมีอ้อยกับกล้วยค่ะเข้ามาปะปนในพื้นที่นาค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่เมือง Random Forest นะคะก็จำแนกออกมาได้เกือบตรงนะคะ ก็จะมีเมืองมีป่าค่ะ ส่วน Maximum Likelihood นะคะก็จะมีเมืองค่ะ แล้วก็มีป่าแล้วก็กล้วยเข้ามาปะปนค่ะ มีพื้นที่ว่างด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพทั้งสามภาพนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกัน